สวัสดีครับ ผมอยู่ผม Easyrocker นะ แล้ววันนี้กูจะมาถ่ายเซิร์ฟเหี้ยอะไรเนี่ย เซิร์ฟเหี้ยอะไรเนี่ย มีแต่เหี้ย โอ้โหเซิร์ฟอะไร สร้างกับใคร โอ้ยชิบหายแล้ว โอ้ย โอ้ยสลาม วันนี้จะมาถ่าย Terraria นะครับผม อะไรเนี่ยซ้ำกับใคร ซ้ำอะไร แล้วใครมันมาจอยก็อีกอ่ะ โอ้ยการ์ดจอบูด RPG Review ครับผม นี่ก็เซิร์ฟ RPG Review นะ แล้วมันจะ RPG Review ทำไม ชื่อรายการกูไม่บอก โอเค เฮ้ย ทำไมมันเป็นชื่อสีแดงอ่ะ ไอสตาร์มอ่ะ แดกแดกแดก ถ้ามันสีแดงกูก็ สีน้ำเงินดิ มา fuck you ทุกคนนะผมก็ตัวละครก็มีอยู่1 2 3ครับมีอยู่3คนที่เข้ามาเล่นอ่ะ มา เหี้ยกระต่าย ชิบหายเอ้ย มึงจะเปิดเซิร์ฟใหม่ทำไมเยอะแยะครับ เซิร์ฟเดียวก็พอแล้ว ฮะ แล้วใครไปขุดอะไรข้างล่างวะ ได้ยินเสียงขุดมาเลยอะข้างล่างอะ นั่นอะเห็นแล้วเห็นแล้ว กูเจอถ้ำครับ ยึดแม่งเลย ถ้ำนี้กูขอ ให้เจ้าของรายการดิ โอ้ iron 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 หยิบไม่ได้โอ้โห iron กูหยิบไม่ได้โอเคหยิบได้แล้ว iron โอเค ทำนี้กูขอ เฮ้ยตัวเหี้ยอะไรวะ เอ้าสลาม มันจะเขียนอะไรแล้ววะ ถอดไม่เป็น อะไรอะถอดไม่เป็น เอ้าเซิร์ฟ lag เอ้า สตาฟ เฮ้ยทำไมมันขึ้นปาร์ตี้ที่ไหนวะ มันมีปาร์ตี้ที่ไหน100 เมตร โอ้มึงจัดปาร์ตี้กันเลยเหรอ ฮะ มึงจัดปาร์ตี้กันเลยเหรอ โอ้ ชิบหายแล้วไม่ได้เอาตัวเก่ามา ไหนว่าจะสร้างแบบอยู่เอาชีวิตรอดไงครับนี่พวกมึงแม่งเล่นอะไรไม่รู้ ฮะ เดี๋ยว เฮ้ยอยู่นิ่งๆกันบ้าง กูจะตายซะก่อน เอาชิบหายการ์ดจอเน่า อยู่นิ่งๆได้ไหม โอ้ยเซิร์ฟมันเป็นยี่อะไรนักหนาวะ อืออือ อืม อ่ะ อือ แล้วมันจัดปาร์ตี้อะไรนักหนาวะ เฮ้ย ถ้าพวกนายยังเกรียนนะเราจะไม่ถ่ายแล้วนะ โอ้ดีพวกแม่งเกรียนกันชิบหายเลยดูดิ ดูดิ ดูดิโคตรเกรียนอ่ะมันจัดปาร์ตี้โอ้ จัดมั่งดีกว่าเฮีย จัดไปหายครู เฮ้ยอย่านะเว้ย อย่านะเว้ย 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 กูไม่เอานะเว้ย กูไม่เอานะเว้ย อยู่นิ่งๆกันได้ไหม โอ้นี่ ไหนบอกว่าจะเอาชีวิตรอดไงไม่ ฮะจะถ่ายเอาชีวิตรอดเหรอ ไม่เห็นถ่ายอ่ะ โอ้ แอดมินแม่งโคตรเกรียนอ่ะเกรียนกว่าเพื่อนเลยแอดมินอ่ะ เดี๋ยวเสียงดังต้องไปหาต่อยฮะ มันเล่นไม่ดีกันเลยแต่ละคนเนี่ย ฮะ มึงแบนดีไหมเนี่ยไม่ โอ้ดูมันเอาดาบเลเซอร์มาเลยโอ้ ดูมันดูมัน ดูมันเอาไม้ไผ่ ดูมันดูมัน ไหนตัวอย่าง ไหนอะตัวอย่าง โอ้นี่ตัวอย่างเหรอเนี่ย เออ นี่มันตัวอย่างเหรอ นี่เขาเรียกว่าตัวอย่างที่ไม่ดีนะผมอย่าไปทำครับ ไอ้กูจะรำคาญ มันไม่ใช่อ่ะ กิฟมันไม่ใช่อ่ะ พอดีมันไม่ใช่อ่ะ มันเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีให้กับคนที่จะเข้ามาเล่นเซิร์ฟนี้ โอ้แล้วมึงหยุดปาร์ตี้ได้ยังครับ โอ้ fuck it this fuck it bitches โอ้แล้วนี่กูโดดข้ามมาเลยเหรอ กูโดดเอาชิบหายอ้าวเฮ้ย you หาย ฮ่า shit เฮ้ย กูจะออกจากเซิร์ฟนะ ในเมื่อพวกนายเล่นกันอย่างนี้โอ้ดูมัน เล่นกัน เดี๋ยวจะไปเซิร์ฟเลงแล้ว โลกใหม่แม่งเลยไปไป ไปไม่ ออกก่อนนะ ปิดเซิร์ฟดิ โอเค นะครับผมเราก็จะ สร้างเซิร์ฟก่อน สร้างเซิร์ฟของ Easyrocker ครับโว้หนึ่ง เอาชิบหายแล้ว password อะไรหรอวะ กำลังสตาร์ทเซิร์ฟเวอร์อยู่ รหัส 0 0150
ไม่ต้องสตาร์ทแล้ว
หลังจากที่รอพวกเขานะเราก็จะสร้างเซิร์ฟของตัวเองแม่งเลย สตาร์ทเซิร์ฟเวอร์ก่อน มันนาน1150โอไม่เอา เอา10นะเอา0150ดิดีแล้ว ไม่ แล้วสร้างเซิร์ฟก็ต้องสร้างกับฮามาชิก่อนเหรอ ฮะ ไม่ เอาเว้ยกูสร้างเซิร์ฟได้แล้วเว้ย เฮ้ยเข้ามาเซิร์ฟแล้วดิ โอ้โห นี่ครับเซิร์ฟกู เยสตาร์ทเสร็จเว้ย เข้ามาดิ เซิร์ฟคุณไม้อะ ตัวกูจะแกร่งหน่อย GP เฮ้ยเข้ามาดิเซิร์ฟเราอะ นี่เข้ามาเราไหม โอ้ชิบหายแล้ว เอา เซิร์ฟใครวะ IP เหรอกูจำไม่ได้วะ2 ใช่ไหมไม่รู้ เดี๋ยวกูสร้างใหม่ดีกว่าไอ้เหี้ย มันจะเป็นอะไรที่เหี้ยชิบหายเลย ตืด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 ไอ้มั่ว <laughs> เออขอโทษขอโทษเดี๋ยวสร้างใหม่ดีกว่า สร้างเป็นไหมเออเดี๋ยวกูสร้างเองเดี๋ยวกูสร้าง <laughs> เอ้ยอย่าด่าดิอย่าด่าดิ โอ้โหถ้าด่ากูปิดแล้วนะ นี่เซิร์ฟกูไอ้สัส connect to เอ้ย กูไม่รู้ กูสร้างโดมั่วๆเอาเนี่ย กูก็ได้รู้เนี่ย เชดโวเดี๋ยวกูใส่รหัส อ๋อ กูรู้แล้วรหัสอะไร เห็นแล้ว เห็นแล้ว โอ้ย ชิบหาย เดี๋ยว เป็นว่าไอ เหลี่ยม โอ้ รหัสดมอ่ะ เออ รหัสมั่ว รหัสอะไรดีวะ นานบนชื่อ ฮัลโหลเย้ย เดี๋ยวเด้กูยังไม่ได้สร้างเลย ตืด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  Network ID แป๊บดิ โอ้โห สร้างไปแล้ว เริ่มสร้างไปแล้ว แป๊บเล็กแป๊บยาว แป๊บยาวดิ โอ้อย่าถามมาก เออ ขอร้อง เอาสร้างละ เอาสร้างละ ชื่อเซิร์ฟ Easyrocker อะ IP ก็ Easyrocker สี่ศาสตร์ IP พาร์ทว่า IP เลข ข้างบนว่าข้างล่างอ่ะ ข้างใต้ข้างบนนั้น ของเรา เย็ด เอ้ย กูสร้างใหม่แล้วของเราอ่ะ 25.06 อ่ะ .60 อ่ะ .159.3 อ่ะ นี่ IP เดี๋ยวส่ง IP ไปให้ นี่ IP นี่ pass ไหน pass วะ pass รหัสก็123นะ รหัสอ่ะ123ข้างบนอ่ะ เขียนอย่างนี้เลยข้างบน ไม่รู้จะเข้าได้ไหม ไอ้เหี้ย นั่น ดูมัน ดูมัน ไอ้ภูมิมันเป็นไรวะ มันก็เขียนมั่วตัวหมดนะไอ้ภูมิ กูเลยแน่ๆเลย มึงจะอะไรกับกู โอเค มิกเข้ามาแล้ว มิกเข้ามาแล้วใช่ไหม ฮัลโหล ฮัลโหลไหม ฮัลโหล รหัส โอเคป่ะ เดี๋ยวกูกำลังสตาร์ทเซิร์ฟเวอร์อยู่ อะไรเปล่า มาสร้างดิ เดี๋ยวนะ สร้างแล้วเนี่ย สร้างเสร็จแล้วเนี่ย เปิดแล้วเนี่ย แล้วแต่ท่านจะอยู่ที่ไหนเลยแหละ ในบ้านเรานี่แหละ เข้ามาอยู่เลย ว่าเข้าไม่ได้ ไหนเข้าไม่ได้ยังไง ดูข้างบนก่อนดิ รหัสก็ 0150 นะ รหัส 0150 นะ เออ เขาได้ไหมทีนี้ กูสร้างเป็นละ โอเคครับ ผมก็กลับมาต่อ นี่กูอัดตั้งแต่ <laughs> นี่กูยังอัดอยู่เลย โอ้โห เร็ว เข้ามายัง เข้ามาแล้วใช่ไหม เออ มาดูข้างบนก่อน มาดูข้างบนก่อน ขึ้นมาดูข้างบนสุดๆอ่ะ มาเร็ว มาเร็ว เร็ว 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 ขึ้นมาข้างบนเร็ว เร็ว เร็ว เดี๋ยวหยุดอัดก่อนแป๊บนึง ขอ